สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม มาอีกหนึ่งชนิดคือไม้ดอกหอมทนแดดนะครับ เอื้องผาเวียง ดอกสีครีมนะครับผมเอื้องผาเวียงตาดำนะ ผาเวียงตาดำนะครับผมงานมาสวยพอสมควรนะฮะ ยอดกำลังทิ้งใบเตรียมทิ้งใบกันเพื่อเตรียมออกดอกนะฮะเอื้องผาเวียง ดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากดอกใหญ่พอสมควรครับดอกใหญ่เท่าไข่ไก่เลยนะฮะ แล้วก็มีตาดำสีครีมครีมไข่ไก่สวยฮะสีสีพาสเทลสวยสีแบบหายากอะแบบเนี้ยนะฮะเอื้องผาเวียงแบบนี้กิโลละแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีสำหรับเอื้องผาเวียงนะครับผมสามกิโล สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มท่านใดสนใจไม้แปลกหายากกล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมทนแดดนะครับผมเอื้องผาเวียงเป็นอีกหนึ่งชนิด เป็นกล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดที่ทุกคนที่นักสะสมกล้วยไม้ป่าควรสะสมไว้นะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มรากสมบูรณ์นะครับผมงานมาสวยพอสมควรไม่ไม่ไม่เป็นซีกเป็นอะไรมากนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีนะสามกิโล สองพัน ส่งฟรีใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับผมเอื้องผาเวียงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ